2024 ค่ะในวันนี้นะคะจีก็มาในความเป็นแบบเจ้าแม่พระแม่โพสพนะคะทุกคนเพราะว่าสำหรับจังหวัดอำนาจเจริญเนี่ยถือเป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะคะที่มีการทำเกษตรกรรมรวมไปถึงสำหรับข้าวเนี่ยการปลูกข้าวเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะสำหรับในจังหวัดของเราเอง แล้วเราก็นี่เลยมาในธีมที่แบบว่าในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวนะคะเพราะว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยตระหนักถึงความสำคัญของข้าวนั่นเองค่ะทุกคนค่ะ
อ่า
มากับนกด้วยค่ะ
แล้ว
นกจะแบตหมดไหมเนี่ย
เมื่อกี้มันนิ่งไปแล้วหนูเขย่าอย่างนี้มันถึงจะมาอีกรอบหนึง
อย่างนี้ขอแรงเชียร์เพราะว่าเราต้องมีประกวดชุดประจำชาติยอดเยี่ยม
ใช่ค่ะ ก็สำหรับใครนะคะที่อยากเชียร์จีจีนะคะรวมไปถึงเป็นแฟนคลับจากทางจังหวัดอำนาจเจริญนะคะแล้วก็ชื่นชอบในชุดนี้ที่จีสวมใส่นะคะ อย่าลืมเข้าไปโหวตนะคะในช่องทาง Facebook Page Miss Grand Thailand นั่นเองค่ะมาให้กำลังใจจีเยอะๆนะคะรวมไปถึงใครที่แบบว่าอยากให้กำลังใจอยาก support นะคะ อย่าลืมมาเข้าด้อมลาสวอนกันเยอะๆนะคะทุกคนแล้วเจอกันนะคะ
วันนี้สวยมากเลยชุดวิจิตรจริงๆเยี่ยมเลย นะฮะหวังว่าจะได้เป็นชุดตัวแทนประเทศนะ